ยูกิเทรุอามาโนะเด็กนักเรียนม.ปลายธรรมดาที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ที่เขาชอบทำมีเพียงแค่การจดบันทึกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวของเขา และในเช้าวันหนึ่งเขาก็ตื่นมาพบว่าไดอารี่ของเขาในวันนี้นั้นมันถูกเขียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเขาไปโรงเรียนสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นเหมือนกับในไดอารี่เป๊ะๆอย่างนี้ก็สบายละทำข้อสอบก็ได้ที่หนึ่งเพราะรู้คำตอบมาก่อนอยู่แล้ว แต่เอ๊ะทำไมในวันนี้มันถึงขึ้นว่า dead end และไม่มีอนาคตต่อไปล่ะ ทันใดนั้นพระเอกก็ได้พบกับกาไซยูโนะผู้ครอบครองไดอารี่อนาคตอีกคนหนึ่งและได้บอกกับพระเอกว่า ตอนนี้นายกำลังจะโดนผู้ครอบครองไดอารี่อนาคตอีกคนหนึ่งฆ่า ที่ฉันรู้ได้ เพราะว่าไดอารี่อนาคตของฉันคือไดอารี่ที่จะบอกเกี่ยวกับนายในอีกทุกๆ10นาทีข้างหน้ายังไงล่ะ ทั้งสองจึงร่วมมือกันและสามารถกำจัดผู้ครอบครองไดอารี่คนนั้นลงได้ หลังจากนั้นก็ได้ถูกว้าไปที่ที่รวมผู้ครอบครองไดอารี่อนาคตทั้ง 12 คน โดยเทพได้บอกกับทุกคนว่าให้ตามหาผู้ใช้ไดอารี่อนาคตคนอื่นๆและกำจัดทิ้งซะเพื่อเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายและกลายเป็นเทพคนต่อไป โดยที่ถ้าไดอารี่เสียหายผู้ครอบครองก็จะเสียชีวิต หากมีการกระทำที่เป็นการหลีกเลี่ยงอนาคตไดอารี่ก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลง และถ้าขึ้นว่า Dead End ก็แปลว่าเวลานั้นคือจุดจบของผู้ใช้งาน พระเอกจะสามารถเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายได้หรือไม่ ไปตามต่อกันได้กับ anime เรื่อง mirainikki บันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคต